สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Ammy StoryChannel นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ
ที
ตลาดปลาญี่ปุ่น
่ ตลาดไปญี่ปุ่น
<laughs> ใช่เปล่า
ใช่ครับ
ตลาดตลาดญี่ปุ่นเนี่ยแหละ
ตลาดญี่ปุ่น ตลาดปลา
ตลาดปลา อ่า ทายกันใหญ่เลยว่าตอนนี้เราอยู่กันที่ไหน ตลาดปลาบางแสน ก็คือตลาดปลาญี่ปุ่นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเค เดี๋ยววันนี้
โอ้ย แม่อยากกินเฟรนช์ฟรายอ่ะ
เราจะพาไปดูนะคะ ว่าข้างในจะมีอะไรกินบ้างนะคะ ใช่ไหมคะลูก
แม่
ใช่
วันนี้เราจะมากินเยอะๆเลย
นะครับ
เออ นี่เขาจะพาไปแนะนำสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ นี่ค่ะโอ้โห นั่งรอรถเหรอคะ ขึ้นรถไปเลยค่ะ
ขึ้นรถไปเลย
เอาป้ามาตามแล้วไปเร็ว
ปะ
อันนี้ค่ะ บรรยากาศภายในตลาดปลาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ร้านแรก
เฟรนช์ฟราย
เฟรนช์ฟรายยาวสไตล์ญี่ปุ่น นี่ค่ะ ร้านแรกเลย อ่าสั่งได้เลยค่ะ เอาไหนสั่งเขาลูก
เรนโบว์
Rainbow
โอเค
อ่า ต้องเขียนไว้ในกระดาษนะขอดูกระดาษหน่อย กระดาษก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ให้เราติ๊กว่าเราอยากได้รสชาติอะไร อ่ะ ให้พี่แบมติ๊กนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าจะน่ากินไหม อันนี้ร้านต่อไปก็คือกระเพาะปลา คาซานาโนะ
ว้าว
คิมุคุโระ ค่ะเป็นกระเพาะปลานั่นเองนะคะ พี่แชฟอยู่กับพี่แบมนะ นะแม่กับป้าจะไปเดินดูของ แล้วก็อันนี้ไหนร้านนี้หรอ อันนี้นะคะ นี่ไง
ปลาหมึก
นี่ไงคะเซมเบ้
กับปลาหมึกพิซซ่าพิซซ่า
เซมเบ้เนี่ยเหมือนทำเหมือนโตเกียวอะแต่ว่าคือจะมีแบบปลาหมึกมีปู มีเบคอน มีกุ้งอะไรอย่างเงี้ย คือติดไปกับแผ่นเลยอะค่ะ ทุกคน
อุ้ยแมวจะล่วงแล้ว
อันนี้คือแบบว่าถ้าใครมาที่นี่ก็คือต้องมากินร้านนี้ คือของกินเยอะมากค่ะ ทุกคนที่นี่ คือแบบว่าต้องมาหาอะไรทานนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในว่าแบบร้านจะเยอะ แค่ไหนนะคะ โอ้โห แชฟตกปลาได้เหรอ <laughs> ตกปลาได้ตัวใหญ่มากเลยดูดิ กินปลาให้ดูหน่อย พี่แบมกินปลาให้ดูหน่อย กินปลา <laughs> ได้แล้วค่ะทุกคน น่ากินมาก ดูดิ อันนี้ไซส์ L นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทนะคะ
ลองกินเฟรนช์ฟรายอันนี้ดู
อืม ไปมาไปรูปปลาหมึกอ่ะดูเลย มันเกิดมาพี่แบมได้อะไรอ่ะโอ้ยเฟรนช์ฟรายได้แล้ว
ร้อนนะ
ไหน อือหือเฟรนช์ฟรายอร่อยไหมคะ
หอมนม
อืมยาวมาก ป้อนลองมากเลย ป้อนพี่แท็บ อือหืออร่อยไหมคะ มาป๊าป๊ารออยู่ไปกันเลยค่ะ เดินเข้ามาข้างในตลาดนะคะอันนี้โซนในร่มก่อนมันจะมีโซน outdoor ด้วย พี่แชฟอยากกินอะไรครับ
แซลมอน
ป๊า น้องชัปเปอร์ป๊าบอกว่าให้ไปเดินดูก่อน เดินไปก่อน อ่ะไป อันนี้จะเป็นโซน indoor ด้านในนะคะก็คือจะมีหลังคานะคะทุกคนคือเขาก็จะมีโซนให้นั่งตรงนี้ด้วยนี่ นี่ มาแนะนำสถานที่หน่อยค่ะ
ตู้อะไรอ่ะ
สีแดง
ไม่รู้
แม่สีแดงแมวมาอะไรอ่ะ
ฮะ
แดง
สีแดง หนูไปกดหรือเปล่า
เปล่า
อ๋อเขาติดอยู่แล้วมั้งป๊าป๊าคือมันมันมันขึ้นสีแดงอ่ะแปลว่าอะไร อ๋อ อ่ะไป ร้านหมูสะเต๊ะศรีราชาเนื้อหมู เดี๋ยวมีข้างนอกอีกลูกนี่หมึกช็อตนะคะทุกคน ร้านหมึกช็อต
ชอบกินหนูอะ
สงสาร
ชอบกินทุกอย่างที่เป็นหมึกอะหนูเคยกินแล้วน้ำข้างในมันหวานหวานนะน้ำหมึกอะ
ไม่เอากลัว
แม่กลัวมันกัดลิ้นไง
ไม่ไม่ชอบไม่อยากกินสงสารมันมันยังไม่ตาย
งำงำงำ แล้วแล้วแม่เคยกินปลาหมึกไหม
สั่งซาชิมินะตัวนึง
เคย เออเออแล้วแต่
ลองกิน
สั่งอะไรนะ
ซาชิมิ
ซาชิมิ อ่านั่งรอนะคะ นั่งรอนะคะอีกแป๊บหนึ่งนะคะถึงจะได้นะคะทุกคน หิวยังลูก
หิวแล้ว
โอ้รอแป๊บนึงนะ กินแล้วทำไมไม่กินแบบสดๆอ่ะ
ก็ดีก็สดเนี่ย
<laughs> ไม่หมายถึงยังไม่ตาย
ไม่เอาไม่กล้า
หอยนางรมตัวโตๆสามตัวเท่าไหร่คะ
อันนี้เขาขายตัวละเก้าสิบบาทแต่ว่าพอดีเปิดมาเล็กพอดีคุณป้าเลยแถมเพิ่มหนึ่งตัว
อ๋อนี่
อืม
นี่ โอเคมันก็จะมีพวกอาหารสดอะไรอย่างเงี้ยปกติเวลาเรานึกถึงอาหารสดเราก็จะนึกถึงแบบว่าอ่างศิลาใช่ไหม แต่ว่าสะพานปลาแบบตรงเนี้ยคือมันก็มีแบบพวกอาหารสดให้เราได้เลือกเหมือนกันนะคะ เออบางทีถ้าเราไม่สะดวกที่จะไปอ่างศิลาเราก็มาดูที่นี่ได้นะคะเนี่ยมีครบเลย ว่าไงคะลูก
ป้าบอกเสร็จแล้วนี่
อะไรเสร็จแล้ว
หมึก
โอเค
อยากกินซูชิแซลมอน
เดี๋ยวป้าป๊าพาไปซื้อไปเดินดูอย่างอื่นก่อน อยากกินชอบกินแซลมอนมากเด็กคนนี้
อูนิ อูนิคืออะไร
อูนี่ก็คือจะเป็นหอยมาก อูนิอูนิเป็นหอย โอเค ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะไปซื้อน้ำแตงโมนะคะ ซึ่งเป็นน้ำแตงโมพรีเมียมนะคะ เป็นแตงโมสีเหลืองค่ะทุกคน คนต่อเยอะมากเดี๋ยวเราไปดูว่ามันน่ากินไหม
ไม่รู้จักไปไหน
โอ้พี่แบม มันคืออะไร พี่แบม มันใหญ่ไปไหมเนี่ย
สูงกว่าที่คิดด้วย
อ้ำอร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะโอ้โหไหนเอาเทียบกับหน้าหนูดิ เทียบกับหน้าโอ้โห กินได้หมดนะ ทุกคนวิปครีมใหญ่มาก มันจะเยิ้มแล้วมันจะหกมันอะ เราจะผอมได้ไงในเมื่อครอบครัวเรากินแต่ของหวาน
อะไรเราผอมนะ
อุ้ยแต่วิปครีมอร่อยอ่ะ วิป อะไรวะ
วิปครีมไก่เลือก
กินใหญ่เลย
นี่กะ
เนี่ยนะ อุ้ย
อุ้ย
รถปีไม้
ใครเป็นคนบอกให้หนูเอาวิปครีม เอาเอง เราจะกินหมดไหมเนี่ย หมด น้อง
ไปกินกับพี่แบมไปกินน้ำกับพี่แบมก่อน
ตอนนี้สั่งปลาหมึกแล้วเหรอ
แกไม่จะกินอีก
นี่ค่ะปลาหมึกไม้เท่าไหร่นะ
สามไม้ สิบบาท
ไม้ละสิบบาทเองไข่ปลาหมึกนี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะ แสดงว่าอร่อยใช่ปะเลยมาซื้ออีก
แคปชอบกินเลย
อร่อยอร่อย อ่าชานมราเมงได้แล้ว ข้างในมีอะไรบ้างครับ
มีเส้นราเมงมีไข่ มี
ไข่ดาว
ดาว
อ่ะอย่าถือที่ฝาถือที่ขวดแก้ว ดูซิอ่ะแกะหลอดเร็ว อุ้ยกินไข่เร็ว เป็นไงมั่งไข่เป็นไงมั่ง ยังหน้านี่คือ
อร่อย
มันคือเยลลี่หรืออะไร
เดี๋ยวมันล้ม
กินหมดไหมเนี่ย หมดไหมคะ โห วิปครีมเยอะขนาดนี้ อือหือ ทุกคนสะพานปลาญี่ปุ่นวันนี้นะคะสะพานปลาบางแสนเหนื่อยมากเลยค่ะ แล้วก็อากาศร้อนด้วยนะคะ แล้วก็มากับเด็กๆนะคะ โอเค ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบา
เอ
ย